พระพุทธรูปองค์สำคัญที่ชาวอ่อนนุชให้ความศรัทธาและถูกล่ำลือในเรื่องของความปาฏิหาริย์กับพระพุทธรูปที่มีนามว่า หลวงพ่อโต แห่งวัดยางพระอารามหลวงกรุงเทพมหานคร หนึ่งในตำนานเรื่องเล่าขานกล่าวกันว่า ในอดีตยุคก่อนปีพศสองพันห้าร้อยลำคลองพระโขนงในอดีตยังคงมีการใช้เรือสัญจรกันมากบ้านเมืองยังไม่หนาแน่นไฟฟ้ายังไม่ครอบคลุมเข้าถึง เมื่อเวลาพลบค่ำตามลำคลองก็จะมืดสนิทไม่เป็นดั่งเช่นปัจจุบัน สมัยก่อนมีการล่ำลือกันว่าตามลำคลองพระโขนงนั้นมีผีพรายชุกชุมใครที่พายเรือในยามค่ำ มักเจอดีทุกรายไป บางคนเจอเขย่าเรือ บางคนเจอเป็นร่างดำหรือบางคนจมน้ำเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุจนทำให้ชาวบ้านต่างขวัญผวาไม่กล้าที่จะออกไปบริเวณท่าน้ำยามเวลาค่ำ หลายคนนำเรื่องไปปรึกษากับเจ้าอาวาสวัดต่างๆหนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อสมบุญเจ้าอาวาสวัดยางในสมัยนั้นชาวบ้านในละแวกคนไหนที่ยังคงใช้เรือท่านจะให้เหรียญหลวงพ่อโตไว้แขวนติดตัวเมื่อชาวบ้านได้นำไปใช้ต่างก็ไม่พบเจอเรื่องประหลาดหรือภูตผีใดๆจนล่ำลือกันว่าเหรียญหลวงพ่อโตรุ่นแรกนั้นหากใครแขวนผีพายหรือวิญญาณก็จะกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ อีกตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อโต ย้อนไปในอดีตได้มีโครงการสร้างสะพานข้ามคลองขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เพื่อทดแทนสะพานเก่าที่เริ่มชำรุดทรุดโทรมจึงได้มีการรื้อถอนสะพานเก่า ในขณะที่มีคนงานหลายชีวิตกำลังทำงานได้เกิดเหตุทรุดตัวถล่มของสะพานอย่างรวดเร็วคนงานที่กำลังทำหน้าที่หนีออกมาไม่ทัน ทำให้มีผู้ต้องสังเวยในเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นจำนวนมากแต่มีหนึ่งคนงานที่รอดมาได้ในเหตุการณ์ครั้งนี้ ได้เล่าให้ฟังว่า ในขณะที่ทำงาน เหมือนมีเสียงเรียกชื่อตนโดยไม่ทราบที่มาของเสียงอยู่หลายครั้งจนทำให้ต้องออกไปดูว่าใครเรียกชื่อตนในขณะกำลังก้าวพ้นเขตก่อสร้างนั้นสะพานก็เกิดการถล่มอย่างรวดเร็วโดยตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะรอดมาได้เพียงเสี้ยววินาที คนงานคนนี้เชื่อว่าเหตุที่รอดมาได้นั้นเพราะเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโตที่แขวนติดตัวเสมอ ทำให้เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโตวัดยางที่สร้างในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จัดเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าและมีประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์มาตั้งแต่ในอดีตโดยเฉพาะชาวพระโขนงหรือชาวอ่อนนุชยกให้เป็นเหรียญอันดับหนึ่งในถิ่นนี้อย่างไม่มีข้อสงสัยใดๆ